ไมโครโฟนเป็นไงกันบ้างนะครับ ลอง test กันดูเลยนะ ผมจะลองนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 อันนี้ใช้งานตอนขับรถแล้วเปิดกระจกด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ทางลองรีวิวนะครับก็จะมารีวิวหูฟังไร้สายตัวใหม่นะครับที่เขาขึ้นชื่อเลยว่าไมค์ดีที่สุดในโลกนะครับและเป็นไมค์แบบตัดเสียงรบกวนด้วยนะ นั่นคือหูฟังจากทางแบรนด์ Elevoc นะครับในรุ่นของ Elevoc Clear นั่นเอง เป็นหูฟังน้องใหม่เลยนะครับและตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับระบบ ANC หรือ Active Noise Cancel ด้วยนะครับที่ตัดเสียงรบกวนได้เงียบมากๆ รวมไปถึง Ambient Sound นะครับที่รับเสียงจากภายนอกเข้ามาในหูฟังได้อย่างธรรมชาติมากๆนะครับเรียกได้ว่าเวลาเราสนทนากับบุคคลภายนอกไม่จำเป็นต้องถอดหูฟังออกเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้รับเสียงได้ดีมากๆ ซึ่งราคาเปิดตัวของ Elevoc Clear นะครับอยู่ที่ 3,890 บาทนะครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นของการเปิดตัวแบรนด์นี้นะครับในประเทศไทยเขาเลยทำโปรโมชั่นเหลือเพียง 2,990 บาทนะครับผม ส่วนสเปคที่เขาให้มานะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน5.0 นะครับ การกันน้ำกันฝุ่นนะครับตัวนี้มาในระดับ IP54 นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นานต่อเนื่องถึง 6 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ หากมีการเปิด ANC ด้วยก็จะลดหลั่งเหลือประมาณ 5 ชั่วโมงนะ แต่ชาร์จกลับลงกล่องได้อีก 24 ชั่วโมง นั่นหมายความว่าถ้าเราใช้งานแบบต่อเนื่องทั้งวันเนี่ย มันใช้งานต่อเนื่องจนกล่องหมดเลยเนี่ย อยู่ที่ประมาณ 30 ชั่วโมงนั่นเอง เพียงพอต่อการใช้ 1 วันแบบสบายๆอยู่แล้วนะครับตัวนี้ และก็จุดเด่นที่เขามีนะครับคือเรื่องของไมค์ซึ่งตัวนี้นะครับเขาให้ไมค์แบบ High Performance มาถึง 6 ตัวเลยด้วยกันนะครับ และก็ตัว Bone Conduct Voice Accelerometer อีก 2 ตัวนะครับ ซึ่ง Bone Conduct Voice Accelerometer เนี่ยจะทำงานเมื่อเราเริ่มพูดนะครับ กระดูกหูเนี่ยจะมีการขยับอยู่แล้วนะครับเวลาเราพูด ตัวจับเสียงเนี่ยจะเริ่มทำงานเมื่อกระดูกหูเราขยับเนาะ และจะทำการจับเสียงในช่วงเสียงที่เราพูดนั่นแหละ และเพิ่มเสียงพูดเราอะให้เด่นชัดขึ้นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Voice Plus Algorithm นะครับ หรือตัว AI ENC ของเขานั่นเอง ซึ่งตัวนี้เรียนรู้โดยการฟังเสียงรบกวนนะครับ และตัดเสียงด้วยระบบ AI อีกทีนึงทำให้เวลาไมค์เนี่ยรับเสียงพูดรับเสียงอะไรเราเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะรับเสียงสภาพแวดล้อมเข้ามาด้วย พอเราเริ่มพูดตัว Bone Conduct เนี่ยก็จะจับการสั่นและว่าไอระดับเสียงเนี่ยมันคือเสียงพูดเรานะ ไอเสียงรบกวนเสียงสภาพแวดล้อมที่ไมค์ตั้ง 6 ตัวจับเข้ามาเนี่ยก็จะถูกหักล้างและตัดออกไป และชูจุดเด่นคือเสียงพูดเราขึ้นมานั่นเอง แล้วก็มีระบบ Active Wind Noise Reduction นะครับหรือการลดเสียงลมเนี่ยที่ความเร็วประมาณ 6 เมตรต่อวินาทีด้วยนะ ตัวนี้ถือว่ายัดฟีเจอร์เกี่ยวกับไมค์มาแบบแน่น ๆ เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะไปทดสอบเรื่องจุดเด่นของเขาเลย คือเรื่องของตัวไมค์นะครับว่าไมค์เขาเทพแค่ไหนนะ โดยครั้งนี้ผมจะ test โดยการขับรถออกไปข้างนอกเลย แล้วก็ลอง test การใช้ในรถนะครับในรถยนต์และเปิดกระจกให้ลมเข้าเยอะๆเลยนะครับว่าเสียงจากไมค์ปกติที่มาจากตัวเครื่องกับเสียงที่ผ่านตัวหูฟังเป็นยังไงนะครับรวมไปถึงการใช้งานในห้อง และก็การเปิดเพลงอัดเสียงดัง ๆ ในห้องด้วยนะครับว่าให้เสียงไมค์ที่มีคุณภาพประมาณไหนนะครับยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ เสียงที่ได้ยินต่อไปนี้นะครับ เป็นเสียงที่มาจากเจ้าตัวหูฟัง EarFun Air Pro ตัวนี้นะครับผม เสียงเป็นไงกันบ้างนะครับ วันนี้ลองรับฟังกันดูเลยนะครับ อันเนี้ยผมใช้งานในห้องนอนนะครับ ก็จะมีแอร์เปิดอยู่นะครับ เป็นพัดลมแอร์เบอร์ 2 แล้วก็พัดลมเสี่ยมี่ตัวข้างๆเบอร์ 2 เหมือนกันนะครับ เสียงมีแทรกเข้ามาบ้างไหมลองรับฟังกันดูเลยนะ เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงด้วยนะครับ ด้วยความดังเกือบสุดเลยของลำโพง Audio Engine A2 Plus ตัวนี้นะครับ ว่าเวลามันเปิดเพลงแล้วเนี่ย เสียงเพลงเข้าไมค์มากน้อยแค่ไหน และผมพูดแทรกระหว่างเพลงดังเนี่ย หูฟังยังพอจับเสียงพูดผมได้ไหม อันนี้ไปเลยครับผม
ฮัลโหลครับ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ฮัลโหล test 1 2ยังจับเสียงพูดผมได้นะครับ นับ1 2 3 4 5
ฮัลโหล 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 test 1 2 นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนหูฟังมาใช้เจ้าตัว Elevoc Clear เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในห้องบรรยากาศเดิมเดียวกับ EarFun เมื่อกี้เลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาลอง test ไมค์ดูนะครับ ว่าเสียงพูดเป็นยังไงเนาะ อันนี้ผมจะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ฮัลโหล test 1 2 ต่อไปเปิดเพลงนะครับ ผมจะเปิดเพลง
นี่ฮะเสียงเพลงนะครับ ผมจะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เสียงเพลงแทรกเข้ามาบ้างไหมครับได้ยินเสียงผมชัดไหมครับ เดี๋ยวผมจะปิดเพลงนะครับ อันนี้ปิดเพลงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูในคลิปกันอีกทีนะครับ
อันนี้ก็เป็นเสียงจากการใช้งานจริงภายในรถนะครับ เสียงที่ได้ยินต่อไปนี้ก็คือเสียงที่มาจากตัวโทรศัพท์ของตัว iPhone เลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ตัวหูฟัง Elevoc Clear นะครับ เสียงเป็นไงกันบ้างก็ลองฟังกันดูเลยนะ เสียงสภาพแวดล้อมภายนอกก็จะเข้ามาเยอะนะครับ ใช้งานในรถเนี่ยก็มีการเปิดกระจกด้วยนะครับ เพื่อให้เสียงภายนอกเข้ามาให้เยอะที่สุดนะ
ต่อไปนี้นะครับก็เป็นเสียงที่มาจากเจ้าตัวหูฟัง Elevoc Clear นะครับไมโครโฟนเป็นไงกันบ้างนะครับลอง test กันดูเลยนะผมจะลองนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0อันนี้ใช้งานตอนขับรถแล้วเปิดกระจกด้วยนะครับค่อนข้างที่จะมีลมตีเข้ามาเยอะในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านไปผ่านมาค่อนข้างที่จะเยอะ เสียงรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยลอง test ดูนะครับว่าเข้าไมค์หรือเปล่านะครับ
หลังจากทดสอบกันไปแล้วนะครับ อันเนี้ยผมจะขอพูดถึงเรื่องของไมโครโฟนกันก่อนเลยนะครับ ไมค์อันเนี้ยโหดจริงสมคำโปรยที่เขาบอกเลยฮะว่าของเขาคือไมค์ที่ตัดเสียงรบกวนได้ดีที่สุดในโลก อันนี้ผมยอมนะครับว่ามันตัดเสียงรบกวนได้ดีจริงๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่แปลกนะครับที่เขาจะดีที่สุดในโลกณตอนนี้ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าแรกนะครับที่ใช้เทคโนโลยี Bone Conduct Voice Accelerometer หรือการจับการสั่นสะเทือนของกระดูกหูฮะมาใช้ในหูฟังบลูทูธเป็นเจ้าแรกนั่นเอง เพราะจากการโทรใช้งานในชีวิตประจำวันของผมอะฮะผมใช้งานมาประมาณ 8 วันกว่าๆก่อนที่จะมารีวิวเนี่ยวันนั้นคือวันที่ 9 ผมใช้โทรกับลูกค้าโทรกับเพื่อน โทรประชุมสายคุยเฮฮาสนทนากันเป็นชั่วโมงนะครับค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าไมค์เนี่ยหวังผลได้ชัดเจนมากๆนะครับส่วนมากผมก็จะโทรผ่านไลน์นะเป็นหลักมีโทรผ่าน FaceTime บ้างเป็นบางครั้งนั่นเองแต่ถ้าผมใช้งานนอกสถานที่เช่น ผมใช้ตอนขับรถ แล้วผมเปิดเพลงในรถไปด้วยอย่างเงี้ยตัวไมค์มันก็ตัดเสียงเพลงในรถได้ออกเกือบหมดนะ อาจจะมีเสียงเข้ามาแทรกๆน้อยมากๆแทบจะไม่ได้ยินเลยครับแต่จากในคลิปเนี่ยที่ผมทดสอบเนี่ยคือผมทดสอบโดยการเปิดกระจกรถเลยนะเพื่อให้ลมมันพัดเข้ามาที่ไมค์แบบตรงๆด้วย ซึ่งการที่ลมพัดมาที่ไมค์ตรงๆเนี่ยปกติแล้วถ้าเป็นหูฟังบลูทูธที่ไมค์ว่าดีๆตัวอื่นเนี่ยมันก็จะได้ยินเสียงกระพือของลมเข้ามาเนาะเสียงปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับแต่ตัวเนี้ยเขามีตัวการตัดเสียงลมด้วยฮะเลยทำให้เสียงลมที่เข้ามาในหูฟังเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเลย หรือว่ามีก็เรียกมีว่ามีแบบน้อยมากๆเลยนะครับตัวนี้แต่ถ้าสังเกตนะครับตอนที่ผมใช้งานในสถานที่ที่มันแบบมีเสียงดัง ๆ มากๆนะครับเสียงพูดผมเนี่ยเหมือนตัวหูฟังเนี่ยมันจะบีบเสียงพูดผมให้ค่อนข้างที่จะแบนลง แล้วก็มีมวลหนาของเนื้อเสียงมากขึ้น อันนี้จุดประสงค์ของมันคือ ต้องการให้ปลายสายเนี่ยได้ยินเสียงของเราเนี่ยได้ชัดเจนนั่นเอง เพราะว่าถ้าเสียงมันแหบลง หรือว่ามันแหลมลงเสียงมันจะเริ่มฟังยากครับแต่พอมันเป็นเสียงทุ้มๆมันจะฟังง่ายขึ้นนะครับแต่จากการที่ใช้หนักสุดเลยนะก็คือไปในงาน Impact อะครับที่มันเป็นงานเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีเขาเปิดลำโพงเปิด soundbar เปิดอะไรอย่างเงี้ยดังไปหมดเลยในบริเวณซุ้มตรงนั้น และก็มีคนโทรเข้ามาก็ได้ทำการคุยโทรศัพท์ปลายสายไม่ได้บอกเลยนะครับว่าเสียงดัง ซึ่งเราอะรู้สึกได้เลยฮะว่ามันมีเสียงรอบข้างเยอะมากๆ แต่ปลายสายบอกว่าได้ยินเสียงเราชัดปกติดีครับเหมือนเราคุยในห้องปกติเลยส่วนแนวเสียงของ Elevoc Clear นะครับ อันเนี้ยผมถือว่ามันไม่ได้โดดเด่นนะครับ อยู่ในโทนกลางๆนะครับ ผมให้คะแนนแบบกลางๆเลย balance balance ถ้าให้นึกว่าเสียงเหมือนอะไร ถ้าใครมี AirPods Pro อ่ะ เสียงจะคล้ายกันครับ แต่ตัวเนี้ยจะมีเนื้อเสียงที่มวลหนากว่า เบสค่อนข้างที่จะนำหน้ากว่าเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยไม่ได้เยอะนะครับ แต่อยู่ในโทนที่เรียกว่ากลาง balance ฟังง่ายนะครับ ฟังได้ทุกแนว เวทีเสียงอยู่ในระดับกลางๆนะครับ แต่ถ้าให้เทียบราคาณตอนนี้คือ 2,990 ถูกไหมครับ ผมว่าในราคานี้มีหูฟังตัวอื่นที่เสียงดีกว่า เช่น SoundPEAts H1 ตัวนี้คือเสียงเทพเลยฮะ อีกตัวหนึ่งก็คือ Aukey N8 นะฮะ ในราคา 2,990 ที่เขาจัดโปรจาก 3,000 กว่ามาเหมือนกัน ตัวนี้ก็ชูจุดเด่นเรื่องไมค์เขามีไมค์ถึง 6 ตัว แต่ไมค์6ตัวของเขาก็ยังสู้ Elevoc Clear ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ส่วนการใช้งานดูหนังดู YouTube Netflix นะครับ หรือ Disney Plus เนี่ย ผมไม่พบอาการ delay แต่อย่างใดนะครับ ก็สามารถดูได้ลื่นไหลสบายหายห่วงนะครับ ปากของนักแสดงกับเสียงที่ออกมาในหูฟังเนี่ย ค่อนข้างที่เรียกได้ว่าตรงกันนะ ก็จะดูแทบทุกคืนนะฮะดูซีรีส์ดูอะไรอย่างเงี้ยบ่อยนะครับ อันนี้ถือว่าประทับใจนะครับ ฟังเสียงพูดเสียงตัวละครฟังได้ชัดเคลียร์นะครับ เสียงเอฟเฟกก็จะไม่ได้แบบตุ้มต้ามเหมือนพวกแบบรุ่นอื่นๆนะ มันก็จะอยู่ในโทนกลางๆที่แบบฟังแล้วก็สนุกอยู่ในระดับหนึ่งอะแต่ก็ไม่ได้peak จนอะไรขนาดนั้น แต่ไอ้พวกเสียงพูดนักแสดงอะผมยอมรับว่าชัดและเคลียร์มาก ส่วนการเล่นเกมนะครับ อันนี้มีอาการ delay เล็กน้อยนะครับ ถ้าเล่นเกมทั่วไปเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับ ไม่ได้เห็นผลอะไร เช่น ROV เกม casual เกมพวกแบบ Subway เกมทั่วไปครับ มันเล่นได้ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ แต่ถ้าเป็นแนวเกมที่เป็น FPS shooting นะครับ เช่นพวก PUBG Call of Duty Free Fire ไอ้พวกเนี้ยถือว่ายังไม่เหมาะนะครับ เพราะเราจะเห็นการ delay ได้ประมาณเกือบวินาทีเลยนะสำหรับผมเยอะนะสำหรับผมถือว่า delay เยอะอยู่แบบถ้าเล่นเกมยิงปืนอะแต่ถ้าเล่นเกมทั่วไปเนี่ยอย่างผมเล่น ROV มันไม่ได้เห็นผลอะไรก็เล่นได้ปกติครับ ส่วนการตัดเสียงรบกวนนะครับหรือ Active Noise Cancel หรือ ANC เนี่ยถือว่าเงียบจนรู้สึกได้เลย เงียบแบบเทียบตัวแพงได้อะเพราะตอนที่ผม test นะครับผม test ตอนอยู่ในบ้านเนี่ยมันมีเสียงรถกับข้าวอะอยู่หน้าบ้านใช่ไหมแล้วก็มันก็จะมีแบบเสียงที่เขาสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้ครับมันก็จะเป็นเสียงที่มันสะเทือนดือเข้ามาในตัวบ้านตลอดเวลานะครับเพราะว่าตัวบ้านผมมาประตูเป็นกระจกทั้งหมดเมื่อผมใส่หูฟังแล้วเปิด Active Noise Cancel น่ะไอเสียงรถตรงนี้คือหายไปเลยไม่ได้ยินเลยเหมือนเราไปอยู่ในโลกส่วนตัวอีกโลกหนึ่งที่มันไม่มีเสียงอะไรรอบข้างเลยนะครับส่วน Ambient นะครับตัวนี้ก็ทำได้ดีมากนะครับเนื่องจากไมค์ของเขานะครับเป็นไมค์คุณภาพสูงอยู่แล้วนะครับเมื่อเวลาเราเปิด Ambient Sound เนี่ยมันเลยดูดเสียงภายนอกเข้ามาได้เป็นธรรมชาติมากๆให้อารมณ์เหมือนเราไม่ได้ใส่หูฟังครับถ้าเราปิดเพลงแล้วเราใส่หูฟังไว้เฉยๆมันก็จะเงียบระดับหนึ่งถูกไหมครับแต่เมื่อเราเปิดโหมด Ambient เนี่ยเหมือนเราไม่ได้ใส่หูฟังเลยคนข้างนอกสนทนาคุยกับเราเนี่ยเหมือนเราแบบถอดหูฟังคุยกับเขาอะฮะได้ยินเสียงชัดเจนทุกอย่างอันนี้ถือว่าเหมาะนะครับส่วนข้อเสียหลักๆเลยนะครับที่ผมพบเองก็คือการเชื่อมต่อผ่าน Mac mini ไอ้เครื่องนี้นะเครื่องนี้เลยข้างหลังเนี่ยแล้วก็ MacBook Pro ที่ผมมีนะครับทั้ง 2 ตัวนี้เป็นชิป M1 นะครับพบว่าฟังเพลงดูหนังเนี่ยเสียงมันจะทุ้มแล้วมันจะหมดลงอีกประมาณ 40-50% เลยอะครับเหมือนเสียงมันถูกบีบอัดไปอีกทีนึงอะเสียงเหมือนมันแย่ลงอะฮะไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะในอนาคตอาจจะหายเพราะว่ามันอาจจะเป็นการเกี่ยวกับตัวชิป M1 เป็นหลักนะครับแล้วก็ทำให้การฟังเนี่ยมันจะรู้สึกออกแนวแบบกระด้างกระด้างเล็กๆนะครับแต่เวลาใช้งานผ่าน iPad ผ่าน iPhone อะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นอะไรนะครับรวมไปถึงตัว iPad Pro M1 เนี่ยของเพื่อนผมก็ไม่เป็นนะก็ปกติดีแต่เป็นเฉพาะตัว Mac mini และก็ MacBook Pro ที่เป็น M1 แต่ MacBook Pro ตัวเก่าของผมอะเป็นปี 2020 ที่เป็นตัวชิป Intel กลับไม่เป็น อันนี้น่าจะเป็นบั๊กของตัว M1 นะครับ แล้วก็ข้อเสียอีกจุดหนึ่งนะครับ อยากให้ใส่ Wireless Charge ที่ตัวกล่องชาร์จมาให้ครับ เพราะว่าตัว 2009 หลาย ๆ แบรนด์นะครับเขามี Wireless Charge กันหมดแล้ว ซึ่งตัวของ Elevoc Clear เนี่ยยังไม่มีมาให้นะครับตัวนี้อันนี้ น่าผิดหวังนิดนึงครับ แล้วก็รีวิวมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ หลายคนก็สงสัยว่าเอ้ย Elevoc แบรนด์นี้เกิดมาได้ยังไงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่า Elevoc เนี่ยเป็นบริษัทสตาร์ทอัพบริษัทหนึ่งนะครับที่เขาพัฒนาเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้าน AI โดยเฉพาะเลยนะ เกี่ยวกับการสื่อสาร การพูด การโทรเป็นหลักเลย โดย Elevoc เนี่ยพัฒนาระบบ AI เนี่ยในเชิงลึกแบบ AI Deep Learning ด้วยซึ่งเทคโนโลยีของเขาเนี่ยจะถูกไปใช้ในมือถือคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่างๆนะครับ และก็มีแบรนด์ชั้นนำมากมายใช้ รวมไปถึงแบรนด์ Qualcomm Lenovo Xiaomi ก็ใช้เทคโนโลยีจากทาง Elevoc ด้วยเช่นกัน และก็ Elevoc เป็นสตาร์ทอัพที่ระดมทุนผ่านตัวของ Indiegogo ด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนที่เขาจะทำตัว Elevoc Clear เนี่ยเขาก็ไประดมทุนในเว็บ Indiegogo เนาะ และเขาก็ได้เงินมาประมาณ 8 ล้านกว่าบาทเลย และหลังจากระดมทุนเสร็จเขาก็ได้ทำการผลิตตัว Elevoc Clear ออกมาจำหน่ายจริงนะครับตัวนี้ก็เลยเป็นที่ชื่นชอบมากนะครับสำหรับสายคนทำงานสายประชุมฟังพอดแคสต์เน้นโทรอะไรเงี้ยอันนี้ถือว่าคนจะชอบมากเป็นพิเศษ ส่วนใครนะครับที่เหมาะกับหูฟังตัว Elevoc Clear มากที่สุดนะ อันนี้ผมว่าเหมาะกับกลุ่มคนที่ใช้งานเกี่ยวกับการโทรเป็นหลักเลยครับเยอะๆ เช่นกลุ่มพี่ๆไรเดอร์ครับ อันนี้พี่ๆไรเดอร์ที่ขับ Lalamove ขับ Grab ขับ Line Man ขับขนส่งต่างๆนะครับที่ใช้มอเตอร์ไซค์เป็นหลักเนี่ย ถือว่าใช้งานได้สบายครับ เพราะว่าตัวไมค์เขาตัดเสียงลมด้วย ทดสอบให้เห็นแล้วว่ามันใช้งานได้จริงๆนะครับ แล้วก็คุยเคลียร์กับหูฟังหลาย ๆ ตัวที่มีในตลาดแน่นอนนะครับ แล้วก็กลุ่มคนที่ทำงาน work from home ที่ต้องการประชุมเยอะ ๆ นะครับ นักธุรกิจที่โทรบ่อยๆอันนี้แบบโทรทั้งวันขี้เกียจยกหูขึ้นขึ้นลงลงใส่หูฟังตัวนี้ติดตัวไว้เลยสบายครับใช้งานได้ รวมไปถึงบุคคลทั่วไปด้วยนะครับที่แบบเดินทางด้วยรถสาธารณะ หรือว่าชอบเดินห้าง ชอบไปเดินตลาดเสียงดัง ๆ แต่ก็ยังแบบไม่ทิ้งการโทรอะโทรงานโทรอะไรเงี้ยโทรกันเลยอะไรเงี้ยไม่ได้พิมพ์ผ่านแชทกลุ่มคนพวกนี้ผมว่าเหมาะมาก เพราะว่าถ้าไปลองขึ้นรถไฟฟ้าดูนะครับเราจะได้ยินเสียงรถไฟฟ้าดังมากนะครับเสียงเปิดประตูเสียงตี๊ดอะไรต่างๆจะดังมาก ซึ่งตัวไมค์ของตัว Elevoc Clear เนี่ยก็ตัดเสียงตรงนั้นออกได้หมดเลยนะครับถ้ากรณีเราโทรศัพท์อยู่ครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวอุปกรณ์ภายในกล่องก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรมาให้กันบ้าง อันดับแรกเลยนะครับเมื่อเราเปิดกล่องขึ้นมาเนี่ยก็จะเจอกับตัวหูฟัง Elevoc Clear นอนอยู่นะครับซึ่งตัวกล่องชาร์จเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกเคลือบแบบ rubber ยางๆหนืดๆเล็กน้อยนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็เรียบๆเลยครับไม่มีอะไรมีแค่สกรีนตัว Elevoc แล้วก็ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับตรงตูดชาร์จเนี่ยก็เป็นพอร์ต Type C นะครับแล้วก็มีปุ่ม pairing แล้วก็สถานะตรงนี้เป็นสถานะไฟ LED นะครับเวลาเราเปิดฝาเนี่ยฮะจะเป็นสถานะแบตเตอรี่นั่นเอง ส่วนปุ่ม pairing เนี่ยก็เหมือนไว้เป็นปุ่ม reset นะครับในกรณีที่หูฟังติดข้างเดียว หรือบางทีเชื่อมต่อไม่ติดอย่างเงี้ยก็สามารถ reset สัญญาณแล้วก็ pairing ใหม่ได้นะครับซึ่งตัวกล่องชาร์จของตัว Elevoc เนี่ยก็เป็นการเชื่อมต่อแบบ auto นะครับเมื่อเราทำการเปิดฝากับอุปกรณ์ที่เราเคยเชื่อมไว้อยู่แล้วเนี่ยมันจะเชื่อมเอง auto นะทำให้ดูนะครับปึ๊บ นี่ฮะตัวหูฟังก็จะขึ้นมาเรียบร้อยเลยนะครับ และเมื่อเปิดฝาขึ้นมานะครับก็จะเจอตัวหูฟังนอนอยู่นะครับเดี๋ยวผมหยิบหูฟังไว้ดูข้างหนึ่งนะ ถ้าสังเกตดูนะครับตัวหูฟังเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนเซ็นเซอร์ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งเซ็นเซอร์ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์หยุดเล่นเพลงนะครับถ้ากรณีเราถอดหูฟังออกเนี่ยเพลงก็หยุดเอง ถ้าเราใส่หูฟังไปเพลงก็จะกลับมาเล่นเองนะครับ ซึ่งตัว body เนี่ยจะเหมือนตัวเคสเลยนะครับ เป็นสีดำเคลือบ rubber เล็กๆนะครับทำให้รู้สึกเวลาจับแล้วเนี่ยไม่หลุดมือง่ายนะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นเพจอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วมีสกรีนตัวโลโก้ของ Elevoc ไว้นะครับ บริเวณตรงนี้ก็เป็นบริเวณสัมผัสเป็นบริเวณ touch screen นะครับ ซึ่งเวลาเรา touch screen เนี่ยเราจะได้ยินเสียงกรึกเบาๆนะครับในหูเรา แล้วก็อุปกรณ์ต่อมาที่มีมาให้ในกล่องนะครับก็คือสายชาร์จแบบ USB Type C นะครับเป็น A to C นะ แล้วก็จะมีเป็นคู่มือนะครับจากทาง Elevoc นะครับนี่ฮะก็ไม่มีอะไรเลยครับ รับประกัน 1 ปี รวมไปถึงที่มีมาให้เลยคือจุกสำรองนะครับอีก 6 ขนาดนะครับ 6 แบบ จริงๆแล้วเรียกว่า 6 ขนาดได้ไหมผมมองว่ามันไม่ใช่ 6 ขนาดครับมัน 3 ขนาดแต่มี 2 แบบ ซึ่งถ้าดูจากด้านข้างนะครับจะเป็นแบบเต็มนะครับคือฝั่งขวานะเห็นไหมจะเป็นจุกแบบ full นะครับนี่ฮะแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นจุกแบบ half ก็คือจะเป็นจุกตื้นนะครับ ซึ่งจุกตื้นเนี่ยทำให้เวลาคนที่แบบใส่หูฟัง in-ear แล้วไม่ถนัดเนี่ยพอใส่จุกอย่างเงี้ยไปอ่ะมันจะให้อารมณ์ feel เหมือนเราใส่หูฟังกึ่งกึ่ง earbud นะครับจะใส่สบายมากขึ้นสำหรับคนที่อึดอัดง่าย แต่แนะนำนะครับว่าใส่จุกที่มันกระชับ และตัวจุกเนี่ย seal กับรูหูเราได้ดีนะครับเพื่อไม่ให้อากาศมันไหลเข้าไปในหูฟัง และจะทำให้การตัดเสียงรบกวนหรือ Active Noise Cancel ทำงานได้ดีขึ้นนั่นเอง ต่อไปนะครับก็จะเป็นการสอนใช้งานนะครับเจ้าตัว Elevoc Clear นะครับว่าเริ่มต้นใช้งานกันอย่างไรนะครับรวมไปถึงฟังเสียงจากไมโครโฟนด้วยนะครับว่าใช้งานภายในห้องใช้งานนอกสถานที่ไมค์ดีอย่างที่เขาเคลมไว้หรือเปล่านะครับรวมไปถึงสรุปแนวเสียงให้ฟังด้วยนะว่าจะเป็นยังไงนะยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มก่อนนะหลังจากนั้นเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์หรืออุปกรณ์ iPad ที่เรารองรับเนี่ยเปิดไว้ได้เลยนะครับคอมพิวเตอร์ที่มีบลูทูธอะไรได้หมดเลยนะครับแล้วต่อมานะครับเปิดฝาครับ หลังจากเปิดฝาเสร็จปุ๊บสังเกตนะครับไฟใต้ตุ่มมันจะขึ้นนะครับแป๊บหนึ่งแล้วก็ดับลงไปแล้วเรารอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นชื่อของ Elevoc Clear เข้ามานะ ในการเชื่อมต่อครั้งแรกเนี่ยอาจใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยฮะเมื่อเราเจอ Elevoc Clear เสร็จปุ๊บเรากดเชื่อมต่อได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับครั้งต่อไปก็ใช้งานง่ายๆครับสมมุติเราใช้เสร็จปิดฝานะครับ เดี๋ยวชื่อบลูทูธก็จะตัดถูกไหมฮะ เมื่อชื่อบลูทูธตัดเสร็จปุ๊บครั้งต่อไปเนี่ยเราจะใช้งานเราก็แค่เปิดฝาครับ และรอประมาณ 5 วินาทีนะครับตัวบลูทูธก็จะเริ่มการจับเพราะว่าตัวนี้ใช้บลูทูธเวอร์ชัน 5.0 นะครับบลูทูธมันก็อาจจะไม่ได้เร็วแบบเท่ากับหลายๆแบรนด์นะนี่ฮะเมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้งานได้เลย ต่อมานะครับก็จะสอนวิธีการใช้งาน control นะครับว่าใช้งาน control สั่งงานยังไงนะครับสำหรับตัว Elevoc Clear ซึ่งตัวนี้มันจะมีเซ็นเซอร์หลังหูฟังเนาะอย่างที่บอกมันถือว่าผมถอดหูฟังอยู่ touch ไปก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับผมเลยต้องเอานิ้วเนี่ยไปบังเซ็นเซอร์อย่างนี้ก่อนนะให้มันคิดว่าเราใส่พอเริ่มใส่เสร็จปุ๊บเริ่ม test นะครับแตะหนึ่งครั้งข้างใดก็ได้นะครับเป็นการ pause play เพลงนะครับ แตะนะครับเราจะได้ยินเสียงกลึกในหูฟังเบาๆนี่ฮะ pause play เพลงต่อมาข้างซ้าย นี่ฮะ ต่อไปนะครับเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้านะครับแตะ2ครั้งข้างใดก็ได้นะครับ1 2นี่ฮะเหมือนกันฮะ1 2กลับเพลงเดิมครับแตะ3ครั้ง1 2 3 1 2 3ส่วนการรับสายวางสายนะครับก็แตะ1ครั้งข้างใดก็ได้นะครับกรณีมีสายเข้าแต่ถ้าสายเข้ามาเราไม่อยากรับเราก็แตะ2ครั้งนั่นเองส่วนการเปลี่ยนโหมดนะครับ เช่นโหมด ANC หรือ Active Noise Cancel โหมด Ambient หรือการรับเสียงจากภายนอก และก็โหมดปกตินะครับ อันนี้ก็คือแตะค้างข้างใดก็ได้นะครับ 2 วินาที เราจะได้ยินเสียงในหูฟังนะว่า ANC on อันนี้คือเปิด ANC นะครับ หรือตัดเสียงรบกวน แล้วก็กดอีกทีนึงจะกลายเป็น Ambient Mode อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่รับเสียงจากภายนอกนะครับ หรือบางแบรนด์เขาอาจจะเรียกว่า Transparency Mode นั่นเอง แล้วก็กดอีกครั้งนึง มันก็จะกลายเป็นของตัว Default Mode นะครับ เป็นเหมือนหูฟัง in-ear ทั่วไปนะครับ ก็ไม่ได้มีโหมดอะไรเข้ามาช่วย ซึ่งโหมดการทำงานตรงนี้นะครับ ก็จะกดแล้วมันจะวนลูปไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับผม ส่วน Elevoc Clear นะครับ ราคาโปรโมชั่นตอนนี้นะครับ จะอยู่ที่ 2,990 บาทนะครับ จากปกติ 3,890 บาท พร้อมรับประกันศูนย์ไทย 1 ปีเต็มนะครับ หากใครสนใจสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Retina TH นะครับผม เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์คำสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก่อนไปคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางลองรีวิวด้วยนะครับ ยังไงก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ